ผมเห็นว่าจักรวรรดินิยมจีนนั้นอันตรายสุดอันตราย แต่ผมรักประเทศจีนอย่างที่ว่าเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ รู้สึกมันขัดแย้งกันเล็กน้อยเนี่ยครับจริงๆผมก็ยังรักถึงท่านประธานเหมานะแต่บางคนไม่รักหรอกครับเพราะไม่กล้ารักนะเพราะว่าบอกว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์แต่ทีนี้รัฐบาลไทยเราก็ไปจับมือคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับเนี่ยผมก็เลยเคยฟังเพลงสดุดีท่านประธานเหมาเหมือนกันนะ The Red the East is Red The West the Red is East อะไร East เนี่ยครับก็คือตะวันออกเนี่ยครับนะ The East is red นะครับตะวันออกนี่ตะวันแดงเนี่ยนะครับตรงนั้นนะครับ เนี่ยก็รักเมืองจีนมากเหมือนกันรักท่านประธานเหมาผู้ที่เปลี่ยนแปลงประเทศจีนเป็นอย่างมากเนี่ยครับถ้าไม่มีประธานเหมาก็ประเทศจีนก็คงไม่เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นเพลงสดุดีประธานเหมาเจ๋อตงนะครับนี่ผมก็ถือว่าเป็น วีรบุรุษชาติของประเทศจีนที่ผมก็เคารพนะครับ นะบางคนบอกเป็นคอมมิวนิสต์ของเขาหน่อยนะไม่รู้หรอกครับผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ทำดีต่อประเทศชาติแล้วก็ทำดีต่อมนุษยชาติด้วยแต่บางทีก็มีคนกล่าวหาในแง่ที่ไม่ดีนะครับมีเซ็กส์นะหรือว่าอะไรต่างๆสารพัดเนี่ยกลายเป็นอะไรต่างๆเนี่ยครับนะเอาว่าแล้วแต่ว่ากันไปเอาว่าปัจจุบันแล้วกันนะครับ ที่ผมจั่วหวยเนี่ยครับว่าจีน นะครับผมบอกว่า จักรวรรดินิยมจีนสุดอันตราย จักรวรรดินิยมจีนสุดอันตรายนะครับ ทำไม ผมถึงกล่าวว่าจักรวรรดินิยมจีนสุดอันตรายอันนี้เรามาคุยกันให้ชัดๆนะครับ เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยผมก็หรือว่าพวกเราทุกท่านเนี่ยคงเคยเห็นนะมีคลิปจริงๆมีคลิปเกี่ยวกับเมืองจีนเยอะมากเลยนะในสมัยนี้ มีคลิปอันนึงเนี่ยครับนะจะเห็นผู้หญิงกลุ่มนึงเนี่ยนะ นั่งยืนอยู่ในน้ำอ่ะในลำคลองห้วยใหญ่ๆลำคลองใหญ่ๆเนี่ยครับนะแล้วก็แบกไอ้ ไม้เอาไว้นะครับนะแล้วก็ให้ทหารเนี่ยที่แต่งชุดทหารเนี่ยครับวิ่งข้ามไปจะได้ไม่เปียกอาจจะอาวุธจะได้ไม่เปียกหรืออะไรมองเนี่ยชุดจะได้ไม่เปียกวิ่งข้ามไปนะผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยแบก ทางเดินเอาไว้นะครับเป็นกระดานไม้เนี่ยครับแผ่นใหญ่ๆเนี่ยครับนะต่อมานะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยแล้วก็ต่างคนต่างแบกเป็นระยะทางยาวๆเนี่ยครับผมว่าหลายท่านคงเคยเห็น คลิปอันนี้นะครับดูแล้วซาบซึ้งซาบซึ้งนะโอ้โหนี่เขาทำเพื่อประเทศชาตินะครับนะแล้วก็พอทหารวิ่งกันจนครบถ้วนแล้วเนี่ยครับแบกอาวุธจะไปรบเนี่ยครับจนครบถ้วนแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับโอ้โหนายทหารคนหนึ่งเนี่ยครับหันหลังกลับมานะกราบคารวะแทบพื้นทำนองนั้นเนี่ยนะครับ ฟังดูแล้วซาบซึ้งซาบซึ้งไอ้เรื่องกระบวนการสร้างความซาบซึ้งนี่คุ้นๆนะเนี่ยซาบซึ้งเมืองจีนนี่มีเรื่องซาบซึ้งอย่างนี้เยอะเลยซาบเลยคุ้นๆอย่างนี้เนี่ยครับแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยจะมีคลิปอะไรออกมาทำนองนี้เยอะมากเลยนะ เช่นบางทีมันคลิปคนแก่บ้างเนี่ยครับโอ้ยก้มลงไปกราบกันภาพแพบพื้นเลยต่างๆเนี่ยครับกราบคนแก่นะอุ้มคนแก่อะไรดูแลเอาใจใส่คนแก่อะไรสารพัดเนี่ยเต็มไปหมดเลย เป็นเรื่องที่น่าแปลก นะแต่ผมอยากจะบอกคำหนึ่งว่า คลิปอันนี้เนี่ยเป็นการโฆษณาชวนเชื่อ เป็นการโฆษณาชวนเชื่อครับ นะเรียกว่าโปรปากันดา นะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อยังไงคือไม่สมจริงเลยครับ ไม่สมจริงตรงไหนรู้ไหมไม่สมจริงที่ว่ากว่าจะต่อเป็นไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยครับนะเป็นไม้กระดานต่อกันเรียบร้อยเนี่ยแล้วเป็นทางยาวเนี่ยครับเป็นผู้หญิงเป็นร้อยคนช่วยกัน ใส่บ่าไว้นะครับแล้วก็ผู้ชายเหยียบข้ามไปเนี่ยทหารชายเหยียบข้ามไปเนี่ยครับกว่าจะทำนั่นได้นะผมว่าคงจะเสียเวลาต่อเป็นวันนะ ถ้าทหารจะรีบวิ่งข้ามไปจริงๆเนี่ยนะครับมันมีทางออกกว่านั้น นะครับมันเป็นเรื่องดราม่า นะครับนะ แล้วก็ ถ้าเราจะสังเกตดูเนี่ยทางเนี่ยนะครับสูงแค่หน้าอกผู้หญิงนั่นเองนะครับจริงๆก็แสดงว่าถ้าจะข้ามไปรีบจะไปรบอะไรต่างๆเนี่ยนะจะฝ่าข้ามไปเนี่ยนะข้ามไปสบายๆเป็นทหารเนี่ยก็อาวุธเนี่ยถือไว้ที่หัวเนี่ยครับมาแบกไว้ที่หัวเนี่ยแล้วก็เดินข้ามไปก็จบแล้ว ไม่ต้องมีผู้หญิงมาทำแบบนี้เลย นะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ผู้หญิงเนี่ยเขาพอดีเหลือแต่ผู้หญิงอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็เลยแบบว่าเนี่ย มีแต่ผู้หญิงมาทำแบบนี้ไม่มีผู้ชายหรือคนแก่หรือเด็กอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะรีบนะ มันสูงแค่นี้เองใช่ไหมครับเดินข้ามไปได้เองไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้แล้วกว่าจะต่อไม้กระดานอย่างนั้นเนี่ยครับเป็นคงเป็นวันนะ ที่น่าสังเกตอย่างรู้ไหมคิดอะไรรู้ไหมครับเรื่องไม่สมจริงเนี่ยก็คือว่า ตรงนั้นเป็นคลองใช่ไหมเป็นคลองขนาดใหญ่กว้างดูแล้วเนี่ยครับคงจะประมาณสัก20 เมตรอ่ะนะเป็นคลองเนี่ยนะครับการที่หมู่บ้านนั้นนะอยู่ใกล้คลองเนี่ย แสดงมันต้องมีเรือ เขาเป็นคนเป็นหมู่บ้านชาวประมงหรืออะไรทำนองนี้นะครับคงต้องมีเรือคงมีเรือเยอะมากเลยอ่ะ นะถ้าเราเรือมาต่อกันนะอาจจะพอข้ามไปได้หรือเอาทหารเข้าไปในเรือเนี่ยครับอย่านั่งเลยในเรือลำหนึ่งประมาณสัก10 คนเนี่ยก็ข้ามไปก็จบแล้ว กว่าจะมาต่อไม้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับเป็นวันเนี่ยต่างกันเยอะเห็นไหม นี่คือความไม่สมจริง เป็นความดราม่า นะผิดเพี้ยนจากความเป็นจริงเป็นอย่างมากนะครับอันนี้ก็เลยอยากจะชี้ให้เห็นเนี่ยครับว่าไอการที่เป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นจริงได้อย่างไรนะครับนะก็เลยอยากจะให้ดูเนี่ยครับว่าความจริงมันเป็นยังไงกันแน่นะครับหรืออีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับนะก็คือว่า ที่พอทหารคนสุดท้ายเนี่ยพอข้ามไปแล้วนี่นะก้มโค้งลงมาคารวะแทบพื้นเนี่ยนะ ผมอยากจะบอกเลยนะธรรมเนียมจีนเนี่ยไม่มีอันนี้เป็นเรื่องดราม่าสมัยใหม่เนี่ยที่โหโค้งลงไปแทบพื้นเลยนะไอ้ที่กราบลงไปแทบพื้นเนี่ยนะจริงๆไม่ถึงขนาดแทบพื้นนะแค่ก้มๆเนี่ยนะแต่คุกเข่าลงไปเนี่ยส่วนมากไปไหว้พระ ไหว้เจ้าอะไรเงี้ยนะคุกเข่าไหว้แต่ว่าคนจีนไหว้เนี่ยก็ไม่ได้เหมือนคนไทยที่กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะเอาหัวลงนะหน้าผากลงนะครับนะจมูกลงหรือว่าแขนทั้งสองข้างลงนะครับคุกเข่าลงขาก็ลงด้วยอะไรต่างๆเนี่ยครับเบญจาคประดิษฐ์เนี่ยเบญจางคประดิษฐ์เนี่ยนะไม่มีแบบเมืองคนไทยเนี่ยไม่มีคนจีนที่ในสมัยนั้นเนี่ยไม่มีนะครับดังนั้นนี่เป็นเรื่องดราม่าชัดๆนะครับนะ จำได้ไหมในสมัยถ้าเราดูจากประวัติศาสตร์เนี่ยนะ ในสมัยมีการต่อสู้กันระหว่างเจียงไคเชกกับเหมาเจ๋อตงเนี่ยนะมีการเดินทัพทางไกล เดินทัพทางไกลก็คือว่าโอ้โหทหารก็จริงๆแล้วคือว่าทหารของเหมาเจ๋อตงเนี่ยนะสู้ไม่ไหวเลยแล้วก็เดินหนีไปเรื่อยเนี่ยไปหาที่มั่นใหม่อยู่เรื่อยเนี่ยครับแล้วก็เจียงไคเชกก็ตามตีกันไปเรื่อยเนี่ยนะครับนะแล้วก็เป็นขณะเดียวกันก็เป็นการหาสมัครพรรคพวกมากขึ้นเรื่อยๆทำนองนั้น ในสมัยที่เดินทัพทางไกลนะยังไม่เคยมีฉากอย่างนี้เลยขนาดของแท้จริงแท้ๆเลยเนี่ยนะในประวัติศาสตร์จีนเนี่ยยังไม่มีการมาต่ออะไรกันอย่างนี้เดินให้ข้ามให้เดินข้ามไปเลยอันนี้แสดงว่ามั่วสุดๆสร้างขึ้นมาให้เกิดความดราม่าซาบซึ้งซาบซึ้งซาบซึ้งอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง เพราะเดินทัพทางไกลถ้ามันมีอย่างนี้จริงเนี่ยโอ้โหคงสร้างเป็นหนังขึ้นมาแล้ว ให้ไม่มีนะครับอันนี้แสดงว่าเป็นความมั่วอย่างหนึ่งนะครับเป็นการแสดงความมั่วอย่างหนึ่งนะครับมีบางคนบอกว่าเอ้าแล้วเราแสดงความรักชาติเนี่ยมันผิดตรงไหน นะจีนแสดงความรักชาติมันผิดตรงไหนเป็นการปลุกระดมให้คนรักชาติถึงแม้จะเป็นเรื่องดราม่าเรื่องสร้างขึ้นมาแบบคิคุอาโนเนะให้คนซาบซึ้งซาบซึ้งเนี่ยมันผิดไหมที่จะให้คนรักชาติคือให้คนรักชาติเนี่ยไม่ผิดนะ ต้องเข้าใจให้ตรงกันนะให้คนรักชาติเนี่ยไม่ผิด นะแต่การสร้างเรื่องปลอมให้คนรักชาติเนี่ยมันผิดเพราะว่าเป็นการรักชาติอย่างมืดบอดผิดความจริงสร้างวัฒนธรรมมั่วๆอย่างหนูลงไปกราบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคุกเข่าขนาดนั้นเนี่ยไม่มีนะครับส่วนใหญ่คนขนาดกับพ่อแม่เนี่ยครับก็ยังไม่เคยมีใครกันถึงขนาดนั้นนะครับไปดูในหนังจีนใน วรรณกรรมจีนในอะไรต่างๆของจีนเนี่ยครับประเภทแบบว่ามาคุกเข่ากับไหว้กันเกือบเกือบกึ่งกึ่งเบญจางคประดิษฐ์เนี่ยไม่ค่อยมีไม่มีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราดราม่าสร้างขึ้นมาใหม่นะครับถ้าเราอยากจะให้คนเขารักชาติก็ได้บอกความจริงได้ไม่จำเป็นต้องดราม่าสร้างเรื่องเท็จสร้างเรื่องเท็จถึงขนาดนี้ นะนี่เป็นเรื่องที่ต้องคิดให้ดีๆเนี่ยนะครับนะจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกนะครับผมเองเนี่ยนะเป็นคนจีนรักเมืองจีนนะเพียงแต่ไม่ค่อยเชื่อถือผู้นำจีนเท่าไหร่นะก็คนจีนด้วยกันประชาชนด้วยกันเนี่ยนะก็ชาวบ้านด้วยกันญาติพี่น้องก็อยู่เมืองจีนก็ยังมีเคยมาเยี่ยมเหมือนกันนะไอ้อย่างนี้นี่เราก็รักคนจีนรักประเทศชาติจีนแน่นอนนะถ้าเกิดว่าอเมริกามาสู้กับจีนนี่ผมต้องเข้าข้างจีนแน่นอน ถ้าอเมริกามาสู้กับจีนฟังไว้ก่อนเลยนะผมต้องเข้าข้างจีนแน่นอนนะจะไปเข้าข้างอเมริกาคงไม่ได้นะครับนะเป็นแสดงว่าจีนไปลุกลานเขาก่อนซึ่งคงเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะครับนะ ทีนี้ที่ผมไม่ไว้วางใจผู้นำจีนเพราะอะไรรู้ไหมมีผู้นำจีนอยู่คนหนึ่งนะอย่าให้เอ่ยชื่อเลยนะ อุตส่าห์ไปค้นมาว่าตัวเองเนี่ยนะเคยเป็นญาติสืบทอดมาจากจักรพรรดิของจีนมาก่อนเมื่อเป็นหลายร้อยหรือเป็นพันปีที่แล้ว คงซาบซึ้งภูมิใจนะว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยเคย มีเชื้อสายเป็นจักรพรรดิจีนมาก่อนนะเฟ้ยนะนี่เป็นเรื่องที่แบบว่าถ้าเราเป็น นักปฏิวัติที่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนนะเรื่องอย่างนี้เนี่ยเราต้องไม่ยี่ระเลยนะ เราต้องไม่ยี่ระเลยนะโอ้เราเคยเป็น เรียกว่าญาติกับศักดินาเก่าที่เอา เรียกว่ากดขี่ชาวบ้านน่ะไม่ได้กดขี่ประเทศอื่นกดขี่ชาวบ้านแท้ๆเลยนะเอาลูกเมียชาวบ้านมาอยู่ในวังต้องห้ามมาเป็นร้อยเป็นพันคนอะไรเงี้ยนะไอ้พวกและเสพสุขกันอย่างแบบสบายๆอย่างนี้เนี่ยนะอย่างนี้มันน่าละอายมากกว่านะไม่น่าจะไปสืบค้นด้วยซ้ำไปนะว่าตัวเองเนี่ยเคยเป็นสืบทอดมาจากจักรพรรดิในสมัยก่อน เนี่ยแต่ผู้นำคอมมิวนิสต์สมัยนี้บางคนไปทำอย่างนั้นน่าละอายแย่ๆเลยนะนี่ผมขออนุญาตบอกเลยนะคงไม่มีใครกล้าพูดอย่างนี้ นะเมื่อเร็วๆนี้เหมือนกันนะเคยมีเหมือนกันนะเคยมีบอกว่านายแพทย์จีนคนหนึ่งเนี่ยนะครับเขียนลงหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์เนี่ยครับบอกว่าเนี่ยจีนดีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไทยอเมริกาไปเข้าใจผิดอะไรต่างสารพัดอะไรเงี้ยนะครับ วอชิงตันโพสต์ก็อุตส่าห์ลงให้นะ จริงเท็จประการใดเนี่ยเขาเขียนมาก็ลงให้นะก็เป็นความเห็นอย่างหนึ่ง อย่างผมอยากจะถามตรงๆว่าถ้าเราเป็นคนต่างชาติที่อยู่เมืองจีนเนี่ยแล้วไปเขียน นะ ว่าประเทศจีนบ้างเนี่ย ถามว่า นะหนังสือพิมพ์จีนจะกล้าลงไหมหรือลงได้ไหมนี่อยู่อเมริกาไปว่าอเมริกาเนี่ยนะเขาไม่ว่านะถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพใช่ไหมแต่ลองเมืองจีนอ่ะจะเป็นไปได้ไหม นะนี่ก็เป็นเรื่องดราม่าเหมือนกันเขียนซะหยดย้อยเลยว่าโอ้จีนดีอย่างนั้นอย่างนี้อเมริกาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะ ลงในพิมพ์วอชิงตันโพสต์ได้ แต่ถ้าลงในพิมพ์จีนคงจะไม่ได้ครับอย่าว่าแต่ลงในพิมพ์นะส่งไปลงอเมริกาเนี่ยเขาเห็นเข้านี่ก็ขับออกประเทศไปแล้ว ใช่ไหมครับ นี่เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจนะอย่าไปมืดบอดนะครับนะผมอยากจะบอกว่า ทุกวันนี้เนี่ยนอกจากมีดราม่าของจีนอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ ยังมีพวกสื่อ สื่อโดยเฉพาะพวกสื่อที่แบบพูดเก่งๆใน YouTube พูดเก่งๆใน Facebook นะพูดเก่งๆในอะไรต่างๆสารพัดเนี่ยนะครับ นะมีอยู่สองคนที่พูดเก่งๆเนี่ยครับนะอยากจะเจอสองคนนี้เหมือนกันนะ เชียร์จีนใหญ่เลย ถ้าสองท่านนี้ไอ้สองท่านนี้เนี่ยเชียร์จีนใหญ่เลยนะแล้วก็พยายามที่จะบอกอเมริกาไม่ดีเมื่อก่อนเนี่ยตอนก่อนเลือกตั้งนะก็บอกเนี่ยไอ้ทรัมป์ไม่ดีไอ้ไบเดนนี่ดี พอไบเดนชนะแล้วไบเดนมาเข้าข้างฝ่ายประชาธิปไตยนี่บอกไบเดนเลวอีกแล้วนะจากซาตานไปเจอซาตานอีกแล้ว เนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับยังมีพวกนอกจากจีนเนี่ยส่งหนังโฆษณาชวนเชื่อมามากมายแล้วเนี่ยนะ ยังมีพวกนี้มาช่วยอีกต่างหาก นะลูกกระจอกพวกนี้นักสื่อดังๆเนี่ยนะมาช่วยอีกต่างหากและยังมีนายทุน ที่ไปทำมาหากินจีนมาช่วยอีกต่างหากอีกเหมือนกัน นะแล้วมันเป็นยังไงหรือมันผิดตรงไหนไหมนะ มีวาระซ่อนเร้นครับนะวาระซ่อนเร้นคือของการที่เราจะ พยายามที่จะทำให้คนจีนเนี่ยรู้สึกว่าภูมิใจรักชาติจีนเพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะให้คนจีนในไทยเนี่ยอย่างคนอย่างผมเนี่ยครับคนเชื้อสายจีนในไทยเนี่ยจริงๆผมก็ปลื้มนะที่เมืองจีนเนี่ยเจริญขึ้น นะครับเจริญขึ้นมาก นะ ผมก็ปลื้มเหมือนกันนะ แต่ว่าการที่เราส่งเสริมให้คนจีนในต่างประเทศทั้งหลายเนี่ยส่งคลิปเหล่านี้มาเมืองไทยหรือไปประเทศอื่นในฟิลิปปินส์ในประเทศอินโดนีเซียในอะไรต่างๆเนี่ยครับให้คนจีนเนี่ยมารักชาติจีนเนี่ยเพื่ออะไรไหมวาระซ่อนเร้นสำคัญเนี่ยนะก็คือว่าจักรวรรดินิยมจีนเนี่ย เขาได้บทเรียนมาจากจักรวรรดินิยมอังกฤษครับ อังกฤษเนี่ยไปตั้งรกรากอยู่ในสหรัฐอเมริกาใช่ไหมตอนนั้นยังเป็นอาณานิคมของอังกฤษอยู่ คนอังกฤษก็ไปทำมาหากินอยู่ในอเมริกาเนี่ยครับอยู่ไปนานๆเข้าไปเรื่อยเนี่ยครับเป็นอาณานิคมของอเมริกาอังกฤษนี่ใช่ไหมครับจักรวรรดินิยมอังกฤษก็ขูดรีดภาษีหรืออะไรต่างๆเนี่ยกลับไปสู่ประเทศอังกฤษ อยู่ไปอยู่มา ชาวอเมริกันเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองถูกกดขี่นะถูกเอารัดเอาเปรียบก็เลยสู้ครับนะแต่นั่นผ่านมาเป็นร้อยปีนะครับก็เลยสู้ คนอังกฤษเนี่ยที่เป็น generation หลังๆเนี่ยนะครับเขาไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นชาวอังกฤษแล้วนะเขาว่าเขาเป็นอเมริกันเขาเกิดที่นี่ก็ต้องรักษาแผ่นดินที่นี่และสู้เพื่อประชาชนที่นี่ ไม่ใช่สู้เพื่ออังกฤษต่อไปแล้วไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นชาวอังกฤษไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองอยู่ภายใต้ พระราชินีอังกฤษอะไรอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเอกเทศ ดังนั้นมีการทำสงครามกันขึ้นมาเนี่ยนะอเมริกาก็เลยชาวอเมริกันก็เลยรวมใจกันสู้กับอังกฤษขับไล่จักรวรรดินิยมอังกฤษกลับไปเกาะอังกฤษ แล้วอังกฤษเนี่ยครับก็เลย สูญเสียอเมริกาและอเมริกาก็เลยเป็นอิสรภาพ เป็นอิสรภาพ เนี่ยในจอร์จวอชิงตันเนี่ยนะครับนะก็เลยกอบกู้อเมริกาขึ้นมาได้มีบางคนบอกว่าเนี่ยท่านอาจจะอยากจะเป็นประธานาธิบดีเป็นเรียกว่าเป็นสถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์ก็ยังได้นะแต่ท่านไม่เอา นะท่านเลยสถาปนาตัวเองเป็น เรียกว่าเป็น ประธานาธิบดีนะจากการเลือกตั้งไม่ใช่จากการแต่งตั้งอะไรบางนั้นเนี่ยนะครับนะมาอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ย จักรวรรดินิยมจีนเนี่ยสรุปบทเรียนได้ว่าเฮ้ยอังกฤษเนี่ยพลาดนะครับทำให้คนอังกฤษที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยรู้สึกตัวเองเป็นไม่ใช่ชาวอังกฤษอีกต่อไปแล้วนะครับก็เลยมาสู้กับจีน ดังนั้นเนี่ย จีนก็เลยต้องพยายามที่จะล้างสมองเนี่ยครับหรือโฆษณาชวนเชื่อให้คนเชื้อสายจีนเนี่ยในประเทศไทยเขมรลาวเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์อะไรทั้งหลายเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนจีนเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดินิยมจีนเป็นส่วนหนึ่งของคนจีนนะเพื่อว่าจะได้ไม่มาเกิดว่าจีนเนี่ยมาครอบงำนะมารุกรานทางเศรษฐกิจกับประเทศเหล่านี้เนี่ยครับคนจีนเหล่านี้จะได้ไม่ต่อต้าน จะได้สนับสนุนคนจีนด้วย เพื่อสนับสนุนจักรวรรดินิยมจีนด้วยนี่คือความลึกซึ้ง ในความรู้สึกของผมเนี่ยครับว่ามันเป็นอย่างนี้ นะเพราะว่าจีนได้สรุปเรียนมาแล้วนะครับว่าถ้าขืน ปล่อยปละละเลยเนี่ยครับคนอังกฤษซึ่งไปอยู่ในอเมริกานานๆเนี่ยจะรู้สึกตัวเองไม่ใช่ชาวอังกฤษอีกต่อไปจะรู้สึกเป็นอเมริกันและจะมาสู้กับชาวอังกฤษ ชาวอังกฤษ ในภายหลังเนี่ยครับนี่คือบทเรียนที่อเมริกา เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาและจีนสรุปบทเรียนได้จึงต้องพยายามที่จะ ปลุกจิตสำนึกของคนจีนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนจีนในประเทศเราเนี่ยนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ย ใครที่เกิดที่ไหนเนี่ยครับเป็นภาระอันศักดิ์สิทธิ์นะที่เราจะต้องรักษาแผ่นดินนั้น อย่างเช่นว่า เพื่อนๆผมทั้งหลายเนี่ยครับไปอยู่ที่อเมริกานะออกลูกออกหลานแม้จะแต่งงานกับคนไทยด้วยกันเองเนี่ยครับไปอยู่อเมริกา คนเหล่านั้นเนี่ยก็รู้สึกตัวเองเป็นอเมริกันไม่รู้สึกตัวเองเป็นคนไทยหรอกครับ นะไทเกอร์วูดรู้สึกตัวเองเป็นคนไทยไหม หรือใครต่อใครอีกหลายๆคนเนี่ยน้อยคนจะรู้สึกตัวเองเป็นคนไทยแต่รู้สึกตัวเองเป็นอเมริกันชนไปแล้วนะครับ นะถึงแม้อเมริกากับไทยจะไม่ได้สู้กันเนี่ยนะครับแต่ว่าคนเหล่านั้นไม่มีความสำนึกว่าตัวเองเป็นคนไทยน้อยมากที่ยังรู้สึกว่าเป็นคนไทยแต่ก็มีเหมือนกันนะครับเราก็พยายามจะส่งเสริมใช่ไหมครับเอาส่งเสริมด้วยพุทธศาสนาส่งเสริมด้วยศิลปะวัฒนธรรมไทยอะไรต่างๆเนี่ยครับก็ดีแล้วจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อเราเคยมีรากเหง้าแบบนี้แต่ยังไงก็ตามแต่คิดจะให้ลูกหลานที่เกิดในอเมริกาและย้ายมาอยู่เมืองไทยเหมือนกับที่เคยอยู่พ่อแม่เขาอยู่เขาคง say no no thanks แน่นอนนะครับ เหมือนคนจีนเหมือนกันคนจีนย้ายไปอยู่อเมริกาเนี่ยนะลูกหลานออกมาเนี่ยก็คงอยู่ที่นั่นแล้วนะครับนะหรือคนจีนยุคนี้ที่ย้ายไปอยู่อเมริกาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ไปซื้อบ้านอยู่ถาวรไม่ได้คิดจะย้ายกลับไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นบทเรียนนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่จีนเนี่ยขยายอิทธิพลเนี่ยครับมาในประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับเป็นการขยายอิทธิพลเหล่านี้นั้นเนี่ยนะครับนะก็ทำให้ ผลประโยชน์ของคนจีนเนี่ย ในไทยเนี่ยครับเสียด้วยนะครับนะ เช่นว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนจีนที่มีเอี่ยวกับ จักรวรรดินิยมจีนเนี่ยครับก็อาจจะเสียเปรียบเราก็ต้องไปเข้าหา นายทุนจีนที่มาทำในเมืองไทยเนี่ยครับเรามาตั้งลงหรือทำอะไรต่าง ความน่ากลัวเนี่ยครับของจีนเนี่ยนะครับมี จักรวรรดินิยมอังกฤษหรืออเมริกาที่ว่าน่ากลัวแล้วเนี่ยอเมริกาหรืออังกฤษเนี่ยเคยคิดจะมาตั้งลงในเมืองไทยไหม จะซื้อสินค้าอะไรต่างๆมาตั้งลงหรือเคยคิดที่จะมาขนาดว่าเลยผลิต ยางพาราของตัวเองเลยไปผลิต ลำไยทุเรียนของตัวเองไปเลยนะไปก๊อปปี้เมืองต่างๆในต่างประเทศหรือในเมืองไทยไปเชียงใหม่ที่ทางใต้ของจีนเลยอย่างนี้มีไหม ในประเทศอังกฤษหรืออเมริกาเนี่ยเคยมาทำอย่างนี้กับเราไหม ไม่มีนะแต่ว่าเนี่ย เมืองจีนเนี่ยกลับทำแบบนี้ น่ากลัวไหม นี่คือความน่ากลัวของจักรวรรดินิยมจีนนะครับนะที่ อาจจะมากลืนประเทศไทยเราในภายหลังเนี่ยครับ ด้วยการที่จีนเนี่ยไปพยายามที่จะแทรกแซงเข้าไปในประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับ นะคนจีนในไต้หวันนะครับคนจีนในฮ่องกงหรือคนจีนในหลายๆประเทศเนี่ยครับก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ชอบมาพากล ดังนั้นเนี่ยจีนก็เริ่มพยายามที่จะสร้างวัฒนธรรมสร้างความรู้สึกว่า เราเป็นคนจีนด้วยกันนะหน่อไก่ตึงนั้นคนจีนด้วยกัน2ต่อ2คนเราสองคนร่วมเป็นคนจีนนะ วอเหมือนต้าเจียโจสือจงกัวหยุนนะทำนองนั้นเนี่ยนะครับนะเราทั้งพวกเราทุกคนล้วนแต่เป็นคนจีนนะครับจะได้ถ้าเกิดว่าจีนรุกรานทางเศรษฐกิจของประเทศต่อประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้หรือต่อประเทศไทยเนี่ยคนจีนในไทยจะได้ไม่ขัดขวาง คนจีนในไทยจะได้ไม่ขัดขวางนี่คือสิ่งที่เขาสื่อแล้วต้องการที่จะสร้าง โฆษณาชวนเชื่อเหล่านี้เนี่ยทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยครับเพื่อไม่ให้คนจีนในประเทศหลังๆเหล่านี้เนี่ยครับเหมือนกับคนอเมริกันเมื่อหลายร้อยปีก่อนเมื่อ200กว่าปีก่อนนะครับนี่คือบทเรียนที่จีนเรียนรู้จากจักรวรรดินิยมอังกฤษในสมัยนั้นที่สูญเสียอเมริกาไปนะครับ ทีนี้อีกอย่างนึงที่สำคัญเนี่ยครับก็คือว่า ผู้ปกครองของประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศใดๆในย่านนี้นะครับไทยกัมพูชานะครับนะพม่าอะไรต่างๆเนี่ยครับประเทศต่างๆเหล่านี้นะผู้ปกครองเนี่ยนะครับก็มักจะเอาด้วยกับจีนนะ ไม่ขัดขวางจีนเอาด้วยกับจีน แม้แต่ที่เวียดนามเนี่ยท่านทราบไหม มี นิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งเนี่ยครับนะประกาศให้ใครมาลงทุนเนี่ยได้สิทธิในการใช้ที่ดินเนี่ย99 ปี โอ้ชาวเวียดนามเดินขบวนใหญ่เนี่ยนะจนรัฐบาลเวียดนามสั่งถอยไม่เอาแล้ว ไอ้นิคมอุตสาหกรรมแห่งนั้นเนี่ยครับอยู่ใกล้ๆเมืองไฮฟองเลยไปหน่อยนะครับใกล้ๆชายแดนจีน แล้วใครล่ะครับที่จะมาลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมแห่งนั้นถ้าไม่ใช่นายทุนจีน นายทุนอื่นคงไม่ไปนะครับนี่ก็แสดงว่าเขามีอะไรซูเอียกันหรือเปล่าเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยจนกระทั่งชาวบ้านเดินขบวนขณะที่ประเทศคอมมิวนิสต์อย่างเวียดนามยังเดินขบวนเลยนะครับสุดท้ายรัฐบาลเวียดนามรักชาติครับถอยไม่เอาด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองไทยเราเมืองอะไรต่างๆเนี่ยครับให้โดยเฉพาะเมืองไทยเราเนี่ยให้จีนหรือต่างชาติเนี่ยซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ 100% เลยในคอนโด ในเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกอย่างนี้เป็นต้น จะสังเกตเห็นได้อย่างหนึ่งนะครับผู้ปกครองของประเทศไทยหรือว่าเขมรหรือว่าพม่าอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับมักจะเอาด้วยกับจักรวรรดินิยมจีน เพื่ออะไรครับเพื่อจะรักษาบัลลังก์ตัวเองไว้ <coughs> รักษา อำนาจของตัวเองไว้ นะไม่แน่จักรวรรดินิยมจีนก็อาจจะช่วยค้ำ นะ ฐานะของเขาได้ ดังนั้นเขาก็เลยเอาจีนครับไม่ได้เห็นแก่ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ไม่ได้เห็นแก่ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนร่วมชาติแต่ ไปช่วยจีน เพื่อจะได้ช่วยหนุนฐานะของเขาไว้ได้ นะเก้าอี้ของตัวเองไว้ได้ นี่คือ ลักษณะของผู้ปกครองในประเทศกำลังพัฒนาเหล่านี้นะครับ หรือประเทศในอาเซียนของเราเหล่านี้นะครับ ทีนี้ การที่จีนเนี่ยไปสมคบกับพวกผู้ปกครองของประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับแล้วประชาชนในประเทศมันก็ไม่ได้ตาบอดนะครับ ผู้ปกครองในประเทศเนี่ยก็ ตาสว่างเห็นว่าเฮ้ยทำไมผู้บริหารประเทศเราเนี่ยไปสมคบกับจีน แล้วก็ทำให้ประชาชนเห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าผู้ปกครองของประเทศเราทั้งหลายนี่นะครับมันไม่เอาอ่าวเลยมันแย่ นะมันไม่ไหวแล้วมันอะไรต่างๆเนี่ยครับนะขืนปล่อยให้ปกครองเนี่ยประเทศชาติก็จะถดถอยไปเรื่อยๆดีไม่ดีเนี่ยครับเมื่อวันหนึ่งจักรวรรดินิยมจีนรุกรานไทยเข้ามาจริงๆเนี่ยครับประชาชนอาจจะถูกเบื่อเมาแล้วช่างมันเถอะคงยังดีกว่าผู้ปกครองที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ถ้าจีนมาเนี่ยอาจจะช่วยปลดปล่อยให้ ประชาชนเนี่ยลืมตาอ้าปากได้มากกว่านี้ เพราะไม่ใช่ถูกผู้ปกครองกินรวบอยู่ฝ่ายเดียวนะจีนมาปลดปล่อยอย่างนี้เนี่ยครับอาจจะ ในคำเหมือนคำพูดนะครับว่าปลดปล่อยเนี่ยอาจจะทำให้ ชาวบ้าน ลืมตาอ้าปากได้มากกว่านี้ นะดังนั้นก็จะไม่มีการขัดขวาง ก็จะไม่มีใครมาขัดขวางจักรวรรดินิยมจีนที่จะมารุกรานประเทศไทยได้ เพราะว่า ถ้าเกิดให้ผู้ปกครองไทยหรือผู้ปกครองพม่าผู้ปกครองอะไรต่างๆเนี่ยยังปกครองอยู่ประเทศชาติก็ยังถอยหลังไปเรื่อยๆ ถ้าจีนมาปกครองอาจจะกลายเป็นมณฑลหนึ่งของจีนก็จริงแต่ประชาชนจะยกระดับขึ้นมาเหมือนคนจีนที่อยู่ในเมืองจีนเนี่ยครับเดี๋ยวนี้รายได้มากกว่าเมืองไทยแล้ว สมัยผมไปเรียนที่เบลเยียมมาปี 2029 เนี่ยครับจบปริญญาโทไปเรียนที่ Catholic University ที่ลูแวงเนี่ย คนจีนนี่มีรายได้สถาปนิกเนี่ยจะมีรายได้เดือนแค่800แต่ถ้าคนไทยเริ่มต้นประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับนะถ้าเกิดปริญญาตรีด้วยกันนะ แต่เดี๋ยวนี้เขาไปเท่าไหร่แล้ว 30,000 กว่าบาท ของเรายัง 15,000 อยู่เลยจบปริญญาตรีหลายหลายคนคงถูกจ้างไม่ถึงด้วยซ้ำไปผมจ้างถึงนะแต่คนอื่นอาจจะจ้างไม่ถึงด้วยซ้ำไป เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ดังนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าจีนมากินรวบประเทศไทยเนี่ยครับนะชาวบ้านอาจจะไม่ขัดขวาง เพราะว่าคงอาจจะทำให้ประเทศชาติเจริญกว่านี้ พอเป็นมณฑลหนึ่งของจีนเนี่ยครับประเทศก็คงเจริญขึ้นเรื่อยๆนะพอๆกับคนจีนอาจจะพอๆกับซินเกียง ที่เมืองซินเกียงเนี่ย นะ อูรุมฉีเนี่ยนะครับรายได้ของประชาชนเนี่ยนะต่อครัวเรือนเนี่ยพอๆกับคนไทยนะ นี่ขนาดอยู่แลนแค้นไกลๆอย่างนั้นเนี่ยนะครับ นะยิ่งถ้าเป็นปักกิ่งเซี่ยงไฮ้จะเป็นเท่าไหร่ นะครับนี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากของจักรวรรดินิยมจีนเนี่ยครับจักรวรรดินิยมอเมริกาอะไรต่างๆสารพัดเนี่ยยังไม่ได้น่ากลัวขนาดนี้นะ จะหวังครอบครองดินแดนของเราอะไรต่างๆเนี่ยครับมันก็ยังไม่มีอย่างนั้นนะ แต่ว่า เมืองไทยเป็นยังไงนะครับ นะดังนั้นผมก็อยากจะฝากบอกไว้นะครับเราจะได้นะตื่นจากภวังค์นะมาลองดูนะครับว่าความจริงมันเป็นยังไงกันแน่ นะ